ธันวา น่ารักจังเลยลูกแม่ น้องธันวา เบิ่งแขวดิ เบิ่งแขวดิ ไหนดูตัวสิ ดูตัวดิ เจ็บขาเหรอ ห้ามเดินเยอะนะ เข้าใจไหม ห้ามวิ่งนะ เข้าใจไหมลูก ธันวา ให้เบิ่งหน้าดิ จริงจัง หันหน้ามาเลยนะ เร็วๆ หันหน้ามาเลยนะ จริงจัง ยิ้มนะ ยิ้มนะ ธันวา อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน มานี่เร็วๆ มาเลย เร็วๆ มาเลย มาเลย ตาแต้มนะคะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย ยิ้ม สุดหล่อ ยิ้มหน่อย อุ้ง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 นะ อุ้ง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  ทอง ทองมาเบิ่งน้องเร็ว อุ้ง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  อุ้ย เหมือนสองแม่ลูกเลย รักกันนะ รักกัน จิ้ว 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 หัวเถิก หัวเถิก อุ้ย น้องมีนอด้วยนะคะทุกคน น้องธันวาเกิดวันที่ 5 ธันวาใช่ไหม ใช่ไหม ไปแล้ว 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 อย่า คึดฮอดเอื้อยอยู่บ่ หึ หึ บวดมันกันค่ะ นี่คือมันนะคะ
เรียกว่ามันอะไรจ๊ะ
แม่บอกว่ามันมือเสือ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคือมันอะไร แต่แม่บอกให้บวด เราก็จะบวด เราไม่รู้อีกว่า มันต้องต้มนานแค่ไหน
<laughs> ไม่เคยทำค่ะ นี่คือแกะไว้แล้วบางส่วน
แกะตั้งเยอะแล้วได้แค่นั้นแหละ
อื้อหือ ประมาณ 2-3 โลได้
เนื้อมันเผ็ดค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ
พอดีคำแล้วเหรอ ใหญ่อยู่นะ เธอระวังมีดบาด
แม่ชอบแบบว่าใหญ่ๆ
นี่เลยทุกคน ฟังเสียงแบบกึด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 
เสียงอันนี้มันดังได้ละมรณภาพเรียบร้อย
นี่
ได้ยินเสียงไหมคะ
โอ้ยมันไปแบบเมือกเมือก ต้มเลย
ต้มให้มันสุกนะคะทุกคน
เทอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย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  อย่าทิ้งเด็กไว้ลำพังนะคะ เด็กไม่สมประกอบนะเนี่ย เต็มปะเนี่ย
ใส่น้ำตาลลงไปมัดมันนะคะ เพื่อไม่ให้มันสุกไปกว่านี้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย หมดเลย <laughs> ที่คราบขาวๆนั้นเป็นคราบมันนะคะทุกคน อันนี้คือหน้าตามันนะคะ ที่บวชเสร็จแล้วหอมมาก หอมสุดๆไปเลย เอากินเข้าไปครับแม่อร่อยไหมคะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากไหมคะ
มันแซ่บเนาะ
แมน หอมอยู่หอมใบ
มันมีเอกลักษณ์ของตัวเองแต่มันบ่
หอมใบเตยหอมใบเตย หอมใบเตยไหมคะแม่
รสชาติมันต้องคือ
ใส่ตั้ง 5 ใบ
กันทุกอย่าง
มันก็นุ่มเหนียว
อันนี้มันจะแบบ
ผักที่เราจะไปขายนะคะพ่อมัดจักบาท โอ้มัดละ10 บาทนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ เดี๋ยวจะไปขายที่สะพานมิตรภาพนะคะ จักบาทนี่พ่อ เอาเด้อจ้าทุกคน ผักคะน้า10 บาทนะจ๊ะ10 บาทดู มัดเท้าแขนเนี่ยเท้าขาเนี่ย พ่อชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย อ่อน ลวกปาก
<laughs>
มันเหียน
แมวมันมือเสือแต่เขาบูรู้จัก เป็นการทำกับอาหารแบบ
ตักเมื่อยมาแล้ว
อร่อยไหมพ่อ พ่อตาจะเป็นยังพ่อ <laughs> ตาเหลืองหรือประวานขึ้น <laughs>
หวานขึ้น
พ่อเขาไปขายของกันเด้อ โอ้แม่ขายผักดีมากเลยค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยแม่จะมาเหรอ เลิศเก่งมากเลยจ้า
ขนาดอ่อนบ่วะ ไปฮักเอาเลย
ผักสดๆนะคะ จากสวนค่ะ10 บาทจะ10 บาท10 บาทค่ะ
ตามละ 10 บาท
จากสวนนะคะ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้หมดแล้วนะคะ
ผ้าซอยใส่อัน
ใช่10 บาทเองค่ะ ผักสดๆจ้า10 บาทค่ะ ผัก10 บาทจ้า มาแต่สวนเลยนะสดๆ ผัก10 บาทค่ะ สดๆค่ะ สดๆจากสวนเลยนะคะ ผักสลัด สดสด10 บาทค่ะ เอาสลัดบ่แม่ เอาจังมาจ้าเหลือสามมาสุดเอาสองสองจะสอง
มีค่ะขนาดถึงว่ายายตีสองวัน
ขนาดก็มี
อันนี้ขนาด
เอาสองมัดบ่
มันจะคิดบ่
จ้า
ขนาดสองวัน
จ้า
เอาถุงใส่ใส่แล้วนี่ฮ้อนเนี่ย 10 บาท
ยายผดบ่แม่
10 บาทคือเรา สลัดเด้ สลัดกับ10เบิดระเบิดสลัด
สลัดเรือมัด
อันนี้
ทุกคนดูนะคะ60 บาทถุงใหญ่มากแม่ถือถือแม่ถือ
โอ้
สู้แม่สู้
แม่เป็นคนขายลูกขายกูบ่ได้กัน
ทุกคนหมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือสักมัดเดียว เบิร์ดจะเบิร์ดแม่เลิศมาก เบิร์ดแล้ว เมื่อเฮาอันนี้ไปขายหินต่อ เรามาขายของนะคะ มาอุดหนุนกันได้ ขายที่สะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะทุกคน
จะให้ดูตรงสีเสียนะคะ มันเปลี่ยน
มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้
สีตามอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆมันจะเป็นสีม่วงออกชมพูค่ะ
โอเค
ถ้าอากาศหนาวๆมันจะเป็นสีน้ำเงิน
สีเขียวค่ะ สีเขียว
อ๋อสีเขียว
วีซ่าว่าไงวีซ่า โอเคไหม ขายไหมซื้อไหม เฮ้ย นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะ ออกแบบเองได้นะคะ
ตอนถ่ายคลิปก็เหนื่อยนิดนึง จะเคย
เมย่าไอ้ยวีซ่าเล่นเล่นเล่นสเก็ตบอร์ดให้ดูหน่อย เร็ว
ไป
ไปโชว์ โชว์นู่น พี่ถ่ายไปทางนู้น ไปเลย
เอาไปเลยเปิดได้
โอ้โห โอ้โห ตีโค้งกลับมา ตีโค้งกลับมา กลับมา
มันกับ
<laughs>
โดน
คุณสอนดิฉันได้ไหมคะ คุณเมย่า เต้นเลยค่ะ เต้น